สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เอก็อยู่ที่บ้านสวนใบบุญนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพืชพันธุ์กันค่ะ รู้ไหมคะว่าใบตำลึงเนี่ยมีตัวผู้และตัวเมียนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเราเคยไปเห็นต้นตำลึงเนี่ยอย่างนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าตัวผู้ค่ะ ตัวผู้นี้จะมีสรรพคุณทางยานะคะ ช่วยรักษาแผลสมานผิวค่ะ นะคะ แล้วก็แก้คันนะคะ แล้วก็จะมีแบบตัวเมียนะคะ อันนี้คือตัวเมีย นี่ใบตำลึงตัวเมียนะคะ จะเป็นรูปหัวใจ อ่ะ เราดึงมาใบหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูมาดูตัวผู้นะคะ จริงๆทานได้เป็นอาหารทั้งสองอย่างนะคะ แต่สรรพคุณทางยาเนี่ย ตัวผู้จะมีมากกว่านะคะ เห็นไหมคะ เวลาเวลาเราไปซื้อที่ตลาดหรือว่าโดยทั่วไปเนี่ย เราจะเห็นตัวเมียเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจะมาเก็บมาขายกัน แล้วก็ที่เอ่อเราทำตำลึงต้มหมูอะไรเงี้ย ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นตัวเมีย ทานได้ทั้งสองแบบนะคะ เอามาเอามาต้มกินได้ทั้งสองแบบเลย แต่ว่าตัวผู้นะคะ ใบจะเหมือนใบเมเปิลตัวนี้จะมีสรรพคุณทางยามากกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีต้นไม้อันไหนที่ว่าเป็นสรรพคุณทางยา เดี๋ยวแม่เอจะมาบอกให้ดูอีกทีจ้า สวัสดีค่ะ